เกือบตายเพราะบอทเนี่ยโดนบอทลุม
ตายแน่ห้องที่สองนะ
เออ ถ้าไปวิ่งตรงกลางบอด
ปืนก็ไม่มี
กระสุนไม่มี
ตายนะ ถ้าวิ่งกลางบอดตายนะ
อืม
ไม่
โดด
เต็มที่กันหนึ่งสองอ่ะ ปกติมันจะออกกู
โดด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 
ขวัญแอบกินอะไรขวัญ ได้ยินนะ
กินไม่เรียกกินไม่เรียก
หอยอ้วน
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
กินขนมปัง
หอยหนักหอยหนักน้ำหนักขึ้น
โอ้
สัก10 โล
ไม่ได้ไม่ได้เราบอกเราบอกให้ลดไม่ได้
ทำไมคนมันเยอะอะ
ไม่ก็กินไม่เรียกไงเราหมายถึงให้ขวัญของเอฟ ไม่เอาแล้วเอฟห้ามขึ้นแล้วเอพอแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวรีบๆวันนี้ต้องรีบเล่นเดี๋ยว6
โอ้เสริม
โมงจะไปวิ่ง
มีปืนเลย
เฮ้ยผมมีช็อตกันแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังลงมา
เดี๋ยวละ ใครจะลงม่อนจัดการเลย ดูที่ไหนเนี่ย
เอ้า
เข้าบ้านแล้ว
คนหรือบอทเนี่ยไอ้เข้าบ้านเนี่ย
บอท
โอ้หนัก
เจอแล้ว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 
บอทมาเก็บของ
มาเก็บของ
บอทหรือคนก็ไม่รู้
ให้มันเก็บสักพักนึงก่อนดิ นี่ไง2 ตัว
ให้ไม่เก็บของให้เหรอ
เอากูวิ่งเข้าวะ
มัน2 ตัวนะ
เอาไปไหนวะ
เอาเฮ้ยไปไหนวะ
เอาบอทวิ่งตามตูดอ้าว นี่นานนี่หว่า
มีอะไรเลย ว่าไม่ขี่กับจอยใหม่เว้ย เขาย่างไก่ของวิ่งเขา ไม่มีของวะ
เดี๋ยวผมเอาลูกซองเป่าให้ไม่ต้องเปลืองกระสุน มีอีกมีอีก อุ้ยมอเตอร์ไซค์ เห็นแล้วมึง ที่ได้เห็นแดงๆอยู่แถวนู้น
โอ้โหไม่มีปืนหาเลย หมดหน้านั่นตัว
บอทแม่งแห้งว่ะ
มันไม่มีปืนเลยวะ
บอทมันแห้งจัดว่ะ
มันยังไม่ฟาร์มของเลยพี่บอทเพิ่งจะลงจากเครื่องบินเมื่อกี้
โอ้ย
เออถูกซองมาแล้วนี่
กระสุนก็ไม่มี ไอ้บอดไฟแห้ง
ควันบอกเขาคุยเบาที่ควัน
หืม
บอกเขาคุยเบาที่
เอ้ยพี่ บอทยิงหลังผม
หาที่ไหนก็ได้เรา เล่นห้องเขา
ห้องไหน
แตกไปสิ
กูจะลงมาหน้าต่าง
ทำงาน
ไปดูสิมันมีอะไรมา
แห้ง
ให้มันมีปืนอยู่มันยิงปิ้ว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 แต่น่าจะเป็นปืน SMG โอ้มีลูกซองมีกระทะมีเกาะสอง
โอ้ยไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ยา สวยอยู่ สวยดูปะทูจ๋า โอ้ทำไมทุกคนหนีผมไป
ไม่มีใครหนีม่อนไป
เจ้าบทนำมาเอง นั่นไง
ใช่
นั่นไงข้างหลังก็มียิงแล้ว
ผมยิงบอทอยู่
ตามชุบายเลยรอบนี้ไม่เน้นคิว
อ้าวบอทยิงผมอีกแล้ว
ที่นี่มีกระเป๋า
ไม่พอแล้ว
มันอยู่ไหน
มีกระเป๋าสองเกาะสอง
อ้าว มันยิงผมตั้งเยอะผมยิงมันไปแล้วใครยิงมัน อ้าว
อ้าว พี่ม่อนออกมาเถอะ
โอ้ยพี่ข้างหน้าข้างหลังเลย
กำลังไป
เรียบร้อย เหลือไอ้ตัวนี้ ไหนล่ะ
โอ้กระสุนหมดพอดีไอตัวหลังม่อนมีรถตรงนู้นอีกคัน อ้าวอยู่ไหนวะ
เรียบร้อย เลือดเกือบหมด
เก็บของ
หาเอ้ย มีเหตุก่อน
อ้าว มันมาอีกแล้วสโคปซี่
เอาของก่อน
ม่อนมีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้สองคันเนี่ย
โอ้ข้างล่างพี่ข้างล่าง3ตัวเลย
ม่อนมาขี่มอเตอร์ไซค์กันม่อน
ข้างล่างหมู่บ้านเนี่ยตรงโดนอ่ะ
กระสุนไม่ค่อยจะมี
เอา
เอามอเตอร์ไซค์มาให้เดี๋ยวไปเอาอีกคันหนึ่งมาให้
เอา เอา
เฮ้ย
เอาดรอปล่วงแล้ว
เห็นมอเตอร์ไซค์เปล่าเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ให้คันนึงแล้วเอาไว้ใช้ ดาวมาให้ที่เรือพรเองเนอะ
อืมอืม
เฮ้ย ไม่อันนี้ไม่ใช่บอทพี่ไม่ใช่บอท มันมีหลบต้นไม้ด้วย
โอ้บอทพัฒนาแล้ว
ไอ้เชี่ยยิงกู ยิงกู
อ้าว
เอ้า
ไม่อยู่ไหนวะ
โอ้บอลใส่เกาะสอง
พี่มอนไปไหนเนี่ย มอนอยู่โอ้อยู่ตรง
เฮ้ยเฮ้ย
เอมีตัวหนึ่ง
อ้าว
ไปปะ ทำไมไม่ล้มวะ
อ้าวอะไรวะ เอ้ยมันไม่ใช่บอทแล้วตัวนี้มันคน
โคนพี่ข้างล่างอะโคน
ไอ้นี่มันคน ตัวไหนอีกตัว
ตายแล้ว
มันมีอีก
ปืนหมด ตายสอง
มันอยู่ไหน
ตายหมดแล้ว
โอ้ไม่ได้เอ๊ะหัวตาย
กูกด AR โหมด
มันก็ไม่มี AR มันมีแต่ AK
เอ้ย
อ้าว
อ้าว
มาขับรถตุกๆชนผม มันไม่ใช่บอท
มันไม่ใช่วะ โอ้ยมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ้าวไม่ต้องหาแล้ว
โอ้ยตายเลย
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปรับศพ ที่ศพของดีไหม
ไป <coughs> อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้บอทก็เยอะคนก็มา
เอ๊ะเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์มาจอดคู่ไว้ให้ ก็จะเป็นแบดบอยไปอยู่ไห
โอ้ก็ยิงอยู่ตั้ง3-4 ตัว
3-4 ตัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้3-4 ตัวงั้น ลงโลด <laughs> ไปไม่ได้
โดนบอทลุมที่3 ตัวแต่บอทกี่ตุกๆมาไหนไม่รู้ชนผม
บอทมันขับตุ๊กๆเป็นได้แล้ว <laughs> บอทขี่ตุ๊ก
พัทยาแล้ว
กูเจอแล้ว2 คันนู่นไงรถจี๊ป กับมอเตอร์ไซค์ตำแหน่ง120ขึ้นเขาตรงทางผมกำลังขึ้นไปทางสลิง
เราไปบอกดีกว่านั่นเข้าวงดีกว่า
ไป งานเข้าแล้วกระสุน AR มีอยู่80 นัด
ของผมมี300 นัดไปเอาเลย
ปูน
ถ้าไปก็คงจะตายเหมือนกันแหละ <laughs> มันขับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถจี๊ป โอ้ได้อีก30 นัด
บอดอะไรไม่รู้หลบยันต้นไม้ได้
ไอ้นั่นมันบอทมีตัง บอทไม่มีตังลบไม่เป็น
บอทตามมันทำไมว่าบอทมันตามกูทำไม
บอทมี <laughs> มันมีตังค์แล้วมันจะปล้นเราทำไม
ไม่บอทไอ้โดนน่ะจะตามมาทำไมโดนน่ะ
เออใช่ เรา ไป airdrop หน่อยนะ
อุ้ยมาพร้อม
โอ้มาซบเกาะซบเกาะก่อน ทาสีเกาะเป็นสีขาวแล้วค่อยเล่นไหม โอ้แม่เจ้ากระสุนลูกซองเอามาทำปืนอะไรตั้ง90 80 นัดเนี่ย
โอ้ เสียดายชิบหายเลย มันจะยืนยิงบอดพื้นรถตุกๆชนตายเลย
<laughs> คลิปนี้ฉันจะเอาไป
บอด
ถ้าได้ที่หนึ่งเราจะได้โดนประจานโดน
บอดหาไล่หลบต้นไม้ได้ พัฒนาแล้วจริงๆ เหลือกี่ตัววะเนี่ย
จำไว้ว่าอย่าไปเล่นกับบอทมีตัง
บอดขับตุกๆไล่ชน
โอ้ได้ยินเสียงรถ ถ้าทางจะบอทขับมา นู่น บอทนั่งขี่อยู่ยิงมัน บอทง่วง
นั่นไง นั่นไง
เอ๊ะต่อที่มันยังไม่ตาย อยู่ข้างต้นไม้
โอ้บอด3 ตัวพี่นั่น
โอ้
ลุมเจ๊ขวัญอยู่ตายแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อนบอทมาช่วยบอทกันเด้อ
โอ้แล้วพากันไปอยู่นู่น ที่ทางเลย เอ๊ะช่วยยังไง
ใช่แล้ว บอท
ขับรถแล้วพี่
เพื่อนบอทมาแล้วเพื่อนบอทมาแล้วก็ยิงมัน
พี่ยิงอะไรพี่ยิงอะไร พี่ทำไมไม่ยิงไอ้ตัววิ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
ยิงเพื่อนบอทล้มอีกหนึ่งตัว
มาแล้วเจอแล้ว ใกล้พี่แล้วมันมาแล้ว นี่ใกล้ๆเออ โอเคเดี๋ยวตัวนึง
เอา
เรียบร้อยตาย
ตายหมด
บอทฆ่าบอทตายแล้ว
พี่นันทำไมได้เยอะ